อันนี้คุณแม่จุน กุณธนีเนาะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วก็
82
82 ไปปฏิบัติ
81 82 นี่ล่ะ ว่า
ไปปฏิบัติ ไปอุปัฏฐากหลวงปู่เลิศ ถาวโร ตั้งแต่ก่อนเนาะ แล้วก็มาหลวงปู่คูณแม่นบ่
ค่ะ
แล้วจากหลวงปู่คูณแล้วมาหลวงปู่ใดอีกคุณแม่
ไม่หลวงปู่หยังดอก จำบ่ได้แล้วล่ะ
อาจารย์ไสวนี่บ่
เออ หลวงปู่ไหว อาจารย์ไสวนี่
และคุณแม่ไปปฏิบัติแนวใดที่ว่ามันเกิดปีติที่เฮ็ดให้เฮา
ก็จะไปข้างนอกได้ปะ ไปข้างนอกเลย
รู้หนังสืออะ มันรู้
รู้ได้รู้ปองเลยล่ะ
เออ รู้แบบใด
รู้ก็จำเอานั่นแหล้ว จำเอานำเพิ่นนั่นล่ะ
ไปสวดมนต์นำเพิ่น
สวดมนต์นำเพิ่น บ่ได้ถือหนังสือซ้ำบัดนี้
แต่ว่าหนังสือนี่บ่ได้จักโต
บ่ได้จักโต
แต่ว่าคำสวดมนต์บัดนี้มันมาเอง
มาเอง
มาเอง ได้เบิดสู่บทเลยบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ก็อ่านออกพร้อม
อ่านออกแล้ว
แต่ว่าเขียนได้บ่
บ่
เขียนบ่ได้ แต่ว่าอ่านออกเบิดสู่โต
มือเขียนได้แต่โตบ่งาม
อ๋อ
มือมันบ่สามัคคีกันแล้ว
อ๋อ แต่ว่าคุณแม่บ่ได้เรียนหนังสือแม่นบ่
ไปเรียนเข้าฮอด ป.4 พุ้นแล้ว
เข้าฮอด ป.4 แต่ว่าบ่ได้หนังสือ
บ่ได้หนังสือ มันน้อยโพด มันบ่แม่นมันน้อยดอก มันคนบ่มีคนนั่นน่ะ ควายเต็มคอก บ่มีผู้เลี้ยงขาด 7 มื้อก็มี บามื้อกันไป พี่กับน้อง 7 มื้อก็จั่งได้ไปก็มี ไปมื้อหนึ่งสองมื้อขาด บ่ได้ มันเลยบ่ได้ครบโต เดี๋ยวนี้พอผัดพอพายแล้วล่ะ
จั่งว่าเคยเว้าให้ผมฟังเทื่อหนึ่งว่าไปปฏิบัติหมู่พากราบก็กราบ พาสวดมนต์ก็สวดนำหมู่ แต่ว่าหั้งบ่ได้หนังสือนำหมู่ว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าบัดผลสุดท้ายนี่อ่านได้เบิดสุดโตไอ้ในหนังสือหั่นแม่นบ่
ค่ะ
โอ้
หนังสืออ่านออก
เนาะ
แล้ว
จั่งว่าคิดว่าอยู่มีแม่ใหญ่จุน แล้วก็ผู้ใดอีกแน่ เอาลองจำได้ไปนำกัน แม่ใหญ่อำ
แม่ใหญ่อำ แม่ใหญ่
อ่อน
อ่อน แม่ใหญ่อัน แม่เขาบอก แม่เขาอีสำ
แม่เขาอีสำ แม่ใหญ่คำ
เออ กับไผอีก
แม่ใหญ่คำล่ะ
แม่ใหญ่หยังมันน้องคือคุณ แม่อ้วน
แม่อ้วนได้เนาะ
อ้วนไฮโลตะกี้
โอ้ แม่อ้วนไฮโล
ไปนำกัน กับแม่ใหญ่ยังจำชื่อลาวบ่ได้ จำหน้าลาวได้อยู่ หลงลาว
เออ
แม่ใหญ่คำ
แม่ใหญ่คำ แม่ใหญ่วันนี่ แม่ใหญ่วันนี่ แม่ใหญ่ได้ เพิ่นได้ไปนำบ่ แม่ใหญ่วัน
แม่ใหญ่วันมีแต่พ่อใหญ่แนบนี่ล่ะไป
แม่ใหญ่วัน พ่อใหญ่เลิศ
โอ้ แม่ใหญ่วัน อันพ่อใหญ่เลิศ
เออ พ่อใหญ่จะเลิศแม่นบ่
เออ
แม่ใหญ่วัน พ่อใหญ่
เห็นน้อยๆ หนึ่ง
ฮะ
ลาวย้ายหนีไปใหม่บัด
โอ้ แล้วย้ายหนีก่อน
เออ เห็นน้อยๆ หนึ่ง จักกี่เดือนดอก ลาวก็เลยย้ายหนีนะ
แล้วก็พ่อใหญ่พรหมกาก ตั้งแต่กี้นี่ ได้เห็นกันบ่ พ่อใหญ่พรหมกาก เพิ่นว่าเอิ้นพ่อใหญ่พรหมกาก พรหมกาก อยู่บ้าน ฟากบ้านพ่อใหญ่ บ้านพ่อทีวีแม่หันพ่อใหญ่
พ่อใหญ่หยัง มี นั่นแล้วนี่พ่อใหญ่อันนั่น
พ่อใหญ่สอน
พ่อใหญ่จันสอนนี่ก็
พ่อใหญ่จันสอน
อันพ่อใหญ่หยังหนู คิดออกอยู่ ตะกี้ก็คิดออกอยู่ ได้อยู่เฮียน คิดไล่ผู้นั้นผู้นี้อยู่
ว่าคิดได้เบิดอยู่ติ
เออ
พ่อใหญ่จันสอน พ่อใหญ่พรหมบุตรดี
เออ พ่อใหญ่อัน
พ่อใหญ่หวาน พ่อใหญ่หวานแล้วพ่อใหญ่ใดอีกบ่เนี่ย
บ่มีนะ
พ่อใหญ่สมดีได้ไปนำหมู่บ่ สมดีนี่บ่ได้เข้าแม่นบ่
เฒ่าแม่นเฒ่าอันใดบ้านนี่ แล้วยังอยู่เดี๋ยวนี้ หลงเสียที่ผู้
พ่อใหญ่ผู้
เออ
อ๋อ
นี่
พ่อใหญ่ผู้ พ่อใหญ่ผู้ แม่ใหญ่น้องเด้ แม่ใหญ่น้อง
น้องพุ่น
เออ
ทงนาพุ่น
เออ น้องทงนา น้อง
ฮู้ ฮู้ลาวอยู่ เออ เฮียนลาว ก็ไป
เออ หนองปือก็มีเมียพ่อใหญ่สมดีเพิ่นได้ไปนำบ่ หนองปือ
ห่าง เพิ่นสิไปห่างๆ อยู่ดอก
เออ แม่ใหญ่เปียมกับแม่ใหญ่ดวงเนาะ ชื่อเพิ่น
เปียมบ่เห็น
แม่ใหญ่เปียมแหมได้ไปบ่
บ่ค่อยเห็น
บ่ได้ค่อยเห็น
บ่ค่อยเห็นไป แม่ใหญ่ดวงก็บ่ค่อยเห็นไป
ที่แน่ๆ ก็มีแม่ใหญ่จอย ชดาของเฮาแม่นบ่ แม่ใหญ่จอยเพเหลอ
เออ
ที่ลูกหลานจำได้เด้อนี่ แม่ใหญ่จอย
มา เอาเขยมาใส่สุหมานี้ เอาเขยมันหยังน้อ เขยนี่ ได้ใส่คนฮู้อันนี้
เออ
บ่ได้แซ่คน คนอันนั้นเนาะ คนเว้าอีหยังล่ะ
เว้าผู้ไทย
เออ เขยมาบอกหลายเทื่อหลายเทื่อก็เขยเป็นอีหยัง มันอีหยังเขย
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่จ้อยสดา แม่ใหญ่อ้ำ แม่ใหญ่สวย แม่ใหญ่จุน แม่ใหญ่เพ็งนี่เนาะ แล้วก็แม่ใหญ่สาแม่นบ่ แม่ใหญ่สา บุปผาโชติ แม่ใหญ่เพ็ง ใจหาญกับแม่ใหญ่เพ็ง มรตะ แม่ใหญ่ไขนะ แม่ใหญ่ไขก็บ่ค่อยไป บัดนี้ก็
แม่อ้วน ไปโลด ไปนำกันอยู่ โอ้ย ว่ามันแม่ใหญ่ใด มันแม่ใหญ่นี่ เอาว่า
มาซั่นน่ะ มา มา มายัง มาพี่ นี่ อาสอน เดี๋ยวแม่ใหญ่เพิ่น แม่ใหญ่เพิ่นอยากมากินข้าวนำแม่ใหญ่ใส ให้ผู้เฒ่าเพิ่นคุยกันแน่นี่ นี่
ว่ามันผู้ใด โอ้ย ยังมันขาวสูงสุด
กำลังถามความเก่าเพิ่นจำได้ ไปได้แน่ จำได้เบิดเลย
แม่ใหญ่ลาวก็ยังย่างได้อยู่เนาะ บัดข้อยย่างบ่ได้
ย่าได้ข้าวยัง
ได้กินข้าวไป
สิไปไส เดี๋ยวว่านี่ก่อน เดี๋ยวให้เขาหามาให้ นั่งอยู่นี่แหละ นั่งอยู่นี่แหละ
สิได้
เออ
เนี่ยไก่อยู่สิได้
ไก่ข้างล่าง นี่ไก่อยู่นี่ เอาออกนี่ ไก่นี่ข้างล่างนี่ เอ้า เบิ่งข้างล่าง เนี่ย ตับเนี่ย
มันมาสิเห็น
เอาอีกบ่ จะเอาตับให้
กำลังสัมภาษณ์ กำลังสัมภาษณ์แม่ใหญ่ไอ้จุนอยู่หั่นน่ะ ว่าเพิ่นจำผู้ใดได้แน่ จำบ่ได้แต่แม่ใหญ่ไส
ไผ
แม่ใหญ่จุน
แม่ใหญ่จุน เอา
จำได้แม่ใหญ่
แล้วพอเราย่างมานี่ เราย่างกายเลย แต่เก่าเราถามดิ
เออ จำได้แต่แม่ใหญ่อ่อน แม่ใหญ่อำ แม่ใหญ่
เดี๋ยวสิไปหาหยังมาให้เรากิน
แม่ใหญ่สวย เออ เดี๋ยวสิไปหาหรอก แม่ใหญ่อยากกินหยังวะ อ่ะ ตอนนี้ทำบุญอยู่บ้านพ่อพุธสอบเสร็จนะครับ แม่ใหญ่แตง เจ้าอยากได้บุญเฮ็ดตักใส่จานให้แม่ใหญ่จุนจักจานนี่ เอาแนวเพิ่นกินได้หั่นแหละ ตักใส่โลด เอาบุญ เอาบุญ เอาบุญนำผู้เฒ่า เพิ่นย่างบ่ได้ เพิ่นย่างยาก แต่พ่อใหญ่มากบ่ทันเฒ่ายังเป็นบ่าวอยู่นี่ มีผู้บ่าวผู้เดียวในบ้านขะยัง รูปหล่อแล้วในตอนรูปหล่อหน้าผ่องใสแล้ว ปีใหม่มานี่ เพิ่นสิเก็บมาให้เบิดๆ ซะก่อน เพิ่นจั่งสิไปบัดนี้ ตอนนี้ ผู้ใดฟ้าวก็ไปก่อนเพิ่นว่า
เพิ่นสิปิ้งเบิดทุกคนบ่ ไปก่อนนะ
จี้เบิดทุกคน
เดี๋ยวฮอดยามเพิ่นเฮาก็ได้จี้ ได้ย่างเพิ่นคือกัน